สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับเจอกันเช่นเคยนะครับเหมือนทุกวันเนาะก็จะเป็นแนวทางสี่ฮานอยนะครับในคลิปนี้ฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้มาแค่รอบเดียวเนาะก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ฮานอยกาชาดนะครับให้แปดกับสี่ผลที่ออกสองศูนย์สองกับหกหนึ่งนะครับก็ ให้สี่หนึ่งแปดหนึ่งเนาะเข้ามาหกหนึ่งนะครับหลุดไปรอบนี้ ฮานอยพิเศษให้เจ็ดกับสี่ผลที่ออกสี่หนึ่งศูนย์แปดสี่ใครรูดที่สี่เข้าไปที่สี่แปดแปดสี่นะครับเน้นๆเนาะ ในรอบนี้ รอบพิเศษเนี่ยก็ถือว่าเดินดีนะครับนะช่วงนี้เดินดีอยู่นะครับช่วงนี้ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติให้ศูนย์กับสองนะครับผลที่ออกสี่สี่ กับเก้าแปดนะครับตองสี่นะครับเนาะ หลักสี่ก็ก็เน้นอยู่นะครับศูนย์สี่เนาะแต่เข้ามาสี่สี่นะครับหลักแปดเน้นสองแปดเข้ามาเก้าแปดนะครับก็หลุดไปนะครับ ฮานอย วี ไอ พี ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกศูนย์แปดศูนย์หกหกนะครับอันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับเน้นเจ็ดแปดสามแปดเนาะเข้ามาแปดศูนย์นะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับของวันที่ยี่สิบห้านะครับเนาะก็ขอให้พี่ๆที่เข้ามาติดตามนะครับท่านใดเนาะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ฮานอยกาชาดนะครับพี่ๆรอบแรกของเราผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด รูดไปที่ เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดสามตัวหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษ นะครับผมฮานอยพิเศษวันนี้ให้ไปที่เลขหกกับเลขเก้านะครับหกกับเก้าเนาะ รูดไปที่เลขเก้านะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด หกสอง หกสี่ หกแปดนะครับสามตัว หก เก้าสี่ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ เก้าสอง เก้าสี่ หกแปด นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม อีกหน้านะครับก็จะเป็นฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับพี่ๆเนาะ อีกหน้าจะเป็นฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ปกติวันนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสามนะครับ รูดไปที่ เลขสามนะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามหก ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก สามตัวนะครับ ศูนย์สามหก นะครับ อันนี้ฮานอยปกตินะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ได้เลขห้ากับเลขเก้านะครับ รูดไปที่ เลขห้า ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าแปด สามตัวนะครับ เก้าห้าแปด นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ สี่ฮานอยของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ในรอบไหน วันนี้แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ โชคดี เฮงๆ ปังๆ นะครับ ก่อนออกไปนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ